ขอหน้าขอหน้าขอหน้าให้ฉันหน้าถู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 หน้าเอ๊ถูหน้าถูหน้าถูหน้าถู
ไม่ทราบว่าถ้าเป็นเพลงอินเดียนี่ร้องเป็นไหม
อ๋อ
กูไม่เห็นมีเฮียอะไรยังอะไรยัง
मुसीबत की
ยังนิ่งอยู่เลยเนี่ย
कब से मोहब्बत गालेरा
เขาบอกว่าร้องสดๆไปเลยกองไม่ต้องตีก็ได้
เอากองด้วยจะไม่ได้เพราะ
มาทำเฮียอะไรไม่ตีอะไรเลย
มึงนี่สร้างศัตรูไปเยอะ
เขาเขาไม่กล้าตีดัง
อ๋อ
เพลงอะไรอ่ะแต่เขาอยากฟังเพลงอื่นไหม
อะไรฮะ
มาขอตัวนี้ดิมาขอกลางๆนี้
อะไรครับพี่
ฮะ
โชเล่โชเล่
โชว์แน่จัดไป
ये तो सिटी हम नहीं तोड़ेंगे तोड़ेंगे
ฮะ อะไรนะ อะไรครับ
ฮะ
หลุยสามพี่น้อง
यादो
เออเกือบลืมไอ้เหี้ย
इबादत सिल्किनी रहा
ฮะ อะไรนะ
ฮะ
ช้างเพื่อนแก้ว
चल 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 मेरे साथी ओ मेरे हा चल खा
ฮะ อะไรนะน้อง
อะไร
อะไรน้องอ้วน
ฮะ
ไม่ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องรำคาญ
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
ดูหัว
ลูกมึงอะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเข้าไปดูกูแล้วก็ว่ากูอย่างเงี้ย
ขอเยอะไง
น้องยูโรน้องยูโรแต่ดูแล้วปีนี้หนักหลายโลเอามายืนใกล้ๆสิหลุดเฟรมไปหมดแล้ว
จริงๆอะเพลงอินเดียอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ร้องอย่างเดียวมันต้องบรรยากาศเขาจะมีคนเต้นมันถึงจะดูดี
คนเต้น
เออ
คุณจะสร้างเป็นภาพยนตร์เลย
มันต้องเล่นเป็นเรื่องเป็นราวเลยฮะ
อ่าดีดีดี
ผมอยากได้พระเอก
คุณได้ทุนมาจากไหนเนี่ย
อ๋อผมได้ทุนมาจากเฮียครับ
เฮียไหน
เยอะ
เฮียหม้อเฮียก็ชื่ออะไรปะ
สมเด็จ
เฮียสมเด็จ
โธ่นี่มึงลืมชื่อผู้มีพระคุณไอ้บ้า
ปีพระคุณไหนตั้งแต่สามปีที่แล้วเพิ่งจะ
จัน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 ปาเร
เฮ้ยเดี๋ยว
อปาเรการจาเร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ
นี่นี่นี่เดี๋ยวยืนเฉย
พี่
ฮะ
เมื่อกี้ผมบอกอยากได้พระเอกเมื่อกี้พี่ท่าทางเหมือนพระเอกอินเดียมากเลยพี่เต้นได้ด้วยพี่
สวดตัว ได้เลย
เฮ้ย
เคยดูเหรอ
ได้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 
หลุยมึงบ้าป่ะ
ทำไม
ตัวต้อมเนี่ยคนจีนอะไรอินเดียมึงพูดอะไรอ่ะ
เวลาหนังเขาไปถ่ายต่างประเทศอ่ะเขาก็พาก
โล
พากภาษานั้นเขาไม่เกี่ยวกันนะเ
อ่ะ
กินหน้าเขาเหมือนลุงพลอ่ะ
ขามา ไม่ไม่มันไม่เกี่ยวแต่ เหมือนตรงไหน
มันได้อะเขาได้เหรอ
แต่ท่าเต้นมึงไม่เราจะจะจะไม่นั่นนั่นนั่นเนี่ย
พระเอก ไม่ใช่
พี่มันต้องพูดได้บ้างนะแต่พี่ลองเฮ้ยแบบเฮ้ยแบบ
เหมือนหนีเมีย
เฮ้ย
อินเดียนี่ออกลีลาได้เฮ้ย
เดียลอยลอยหน้าลอย
เฮ้ย
แบบอะไรนะเฮ้ยอะไรเงี้ย
ตา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ดังๆดิเฮ้ย
ทำท่าเหมือนขอตังเมียไปเที่ยวหมอนวดอ่ะเฮ้ย
ตั้งแต่มีโควิดกูไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ไม่ได้ไปไหนเลย
นั่งสารนะ
เฮ้ย
หน้าตาคอไปด้วยดิเฮ้ย
เฮ้ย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 
ได้ไหมได้ไหม
หันไปทางขวาหน่อยหันไปทางขวาหันทางขวาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นุ้ย
ไอ้นุ้ย
มานี่
มาดิ
พี่เขาเรียก
พี่เขาเรียก
อ้าว
นุ้ยมานี่
ไม่
ไม่ให้เรียกนุ้ย
สวัสดีพี่หลุย
ครับ
มึงมึงก็เรียกได้ทำไมต้องใช้กูเลย
แต่เสียงพี่ได้ไงท่าพี่ได้ไงถ้าผมไม่ได้ผมทำไม่ได้อ่านุ้ยนุ้ย
เฮ้ย ไอ้นุ้ยมาใหม่
แค่นี้อ่ะ
เป็นพระเอกอินเดีย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวนุ้ยเต้นนะฮะแต่ไม่ใช่มีแค่พระเอก
ถอดถอด ถอดเสื้อ ถอดเสื้อถอดเสื้อ
อ๋อพระเอกอินเดียต้องโชว์หุ่นต้องโชว์หุ่น อ่า
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะเล่นดิเล่นดิ
คือจะดูหุ่นกู
ใช่ดิ
ให้กูถอดมาเปิดมาเดี๋ยวหากัน
ไม่ไม่รู้กูจะดูพระเอกอินเดียก็ต้อง
ไม่ผมไม่กลัวหรอกครับเพราะผมวิ่งทุกวันดูหุ่น
อ๋อ
จริงเหรอ
เฮ้ย
โอ้โหเออเดี๋ยวหนุ่ยหนุ่ย
มีวัดแพ็กด้วย
นี่วิ่งทุกวัน
วิ่งไปไหน
วิ่งไปซื้อข้าวขาหมู
กูว่าแล้ว
ไม่น่าวิ่ง
เวลาแค่นี้แค่โชว์นิดเดียวพอ
เฮ้ย ชั่วโมงนี้ มึงก็ไม่ได้แตกต่างกูเลยนุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กูก็มาวิ่งเป็นเพื่อนมัน
ไป
นี่ก็
วิ่งเป็นเสื้อข้าวขาหมู
พี่มีพุง
ไปพี่เราไปฝากท้องกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็มีพุงเหรอเนี่ยเออไหนพี่ลองใส่พุงให้ดิเพราะมันยังขาดนางเอกไง
ครับ อ่าใช่ใช่
มีพระเอกแล้วขาดนะแล้วใส่พุงนี่
ผมได้แล้ว
ใส่พุงเฮ้ย
ทีดา
เออใส่
ทีดาเฮทีดา
เฮ้ย ได้ มินาฮามินาเฮเนเฮ้
เฮ้อ่านางเอกแน่ๆกูเป็นนางเอกแน่ๆ
เฮ้ ใส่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 ท้องเลยเฮ้ยเปิดพุงเปิดพุงเปิดพุงเฮ้ย
ทีดา เฮ้
เฮ้ย
เฮ้
หันมาทางซ้ายเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้
มองด้วยเฮ้ย
เฮ้ เฮ้
เฮ้ย ตาย
ตาย
ยืนทำไม
ยืนทำไม
มานี่สิ
มันไอ้โถ มึงก็เรียกได้มึงก็อยู่แค่นี้เอง
แต่ท่าพี่ได้ไงท่าพี่ได้หมดเลยอะ
แค่นี้มันก็ทำไม่ได้
อ่ะตายเป็นนางเอก
ได้ฮะ
นุ้ยเป็นพระเอก
ครับผม
แต่เดี๋ยวนุ้ยจะต้องมามากับเมียมาเต้นขอพรจะเดี๋ยวสิมึงก็รอ
ยัง
อืมเงียนจัง
ดนตรีก่อนก็ได้ เออ
อ่า ต้องรออะไรรออะไรฮะรออะไรฮะ
เพราะว่านางเอกกับพระเอกเนี่ยเขาจะมาสาบานรักกัน
อ่า
ต่อหน้าเทวรูปศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ผมอยากได้เทวรูป
เทวรูปเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่มีใครเอาละ
อะไร
เหลือไอ้เหี้ยที่ตัวเดียวเนี่ย
เอาไปเรียกมันทำไม เรียกมันทำไม
อ้าวทำไม
คงคงไปมาแล้วล่ะถ้ากูไม่เรียกตอนนี้เดี๋ยวมึงก็ให้กูเรียกเฮ้ยเฮ้ยโป๊งเหน่งพี่เขาเรียก
ไม่ใช่แล้ว
อะไรวะ
งานอย่างนี้มันต้องพี่คนเดียว
โอ้ยตัวหลัก
เทวรูปศักดิ์สิทธิ์
ใช่
ผมไม่ให้พี่ไปเป็นหรอกพวกพระเอกพวกอะไรพวกนี้มันมาแป๊บเดียวก็หายแต่เทวรูปตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน
แม่งให้ความหวังกูอีกไอ้สัก
เอ้ย
พี่ออกตั้งแต่ฉากแรกอะ
หลุย
เออ
ฮะ
มาคิดอะไรผิดหรือเปล่า
ทำไม
นี่มึงจะสร้างหนังอินเดีย
หนังอินเดีย
แล้วมึงเอาตักมอยืนหน่อย มันไม่ใช่นะเขา
ตักหมอพ่อ กูเคยดูหนัง
ไม่ใช่ปรมาจารย์
เขาหนัง
อินเดีย
ตักหมอนี่แหละได้ได้ได้
จีน
เออ
แต่ว่าเทวรูปอินเดียเป็นเทวรูปศักดิ์สิทธิ์พี่ถอดเสื้อมันไม่ใส่สูทเลยพี่ พี่ถอดนี่ได้ไหม
อ๋อนะ
ถอดถอดถอดนะฮะมันมันดูไม่มันไม่มันไม่ดูไม่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ไม่ได้เนี่ยมัน
อ๋อ
หมวกหมวกอะ
ถอดเสื้อ
ฮะหมวกก็ต้องถอดฮะ
หมวก
อ่าเรื่องนี้ไปบอลิวูดเลยนะฮะ อันนี้ผมได้ทุนจากบอลิวูด
โอ้โหปีนี้
แล้วนี่
เพราะว่าเฮียสมเดชให้มา
น้อยมากผมปีนี้
ครับผมเสื้อก็ไม่ต้องใส่
ถอดเสื้อด้วย
ใครฮะ
เรียกว่าซิกแพค
<laughs> โอ้โห
โอ้โห
มึงบอกกระดุมกอกไอ้เหี้ยบอกกระดุมกอก
โอเคโอเค อ่ะเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ฮะเวลาใครเขามาขอพรอะไรก็ให้พรเขาแต่จำไว้นะฮะเทวรูปฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นเขาลื้อเหี้ยอะไรหนาแต่ง
อะไร <laughs> พระเอกเขาแต่งตัวอยู่
เหมือนเหมือน
มึงไม่ดูพระเอกเขาแต่งตัวไอ้เวร
เหมือนชุดที่ถ่าย
เหี้ย
เอ็มวีอะ
ของเขาเตรียมมาแล้วยังไงก็ก็ต้องเร่ง
รอน้องกลับนาถ่าย เอ็ม วี แต่งแบบนี้เลย
ได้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  นี่แค่พระเอกอินเดียไงมีหนวดมีเครา
ถอดถอดเสื้อไม่ได้พระเอก
ใช่ เดี๋ยว <laughs> มึงก็จะดูมันได้ได้ เดี๋ยวเออพระเอกว่ามีหนวดมีเคราสมเป็นพระเอกอินเดียเดี๋ยวแล้วนางเอกมึงมีหนวดทำไม อ๋อเหรออ่าโอเคโอเค
เอ๊ะ แต่งหน้าใส่วิกแล้วเหมือนแม่ตะเคียน
พี่ครับพี่เป็นเทวรูปศักดิ์สิทธิ์มายืนตรงนี้โป๊งเหน่งทำท่าให้เขาดูเทวรูปยืนยังไง
ครับ
อ่ะฮะพี่อันนี้ออกโอเคครับ อ่ายืนเทวรูปศักดิ์สิทธิ์
ทำไมจอดด้วยเรา
อ่า
เหมือนเป่าคุย
ปะเหมือนปรับคุยอย่างเงี้ยพี่เอามือนี้ลงครับพี่เอามือนี้ลงพี่เอามือนี้ลงฮะเอามือนี้ลงอย่างนี้
ดีๆก็ได้
อย่างนี้อย่างนี้ไว้อย่างนี้อ่าโอเคมือนี้หงายขึ้น
มัน มันเล่นได้ไหมเนี่ยเล่นได้ไหมเนี่ย
อ่าโอเคแบะแบะเหลี่ยมฮะยกขาข้างหนึ่งแบบนี้อ่ามันจะดูสวยนะครับพระเอกกับนางเอกมาเต้นขอพรเทวรูปจันตะละตะละเมริสตี
โอ้โอ้
โอเมริหาจันละคาลาคีละสิตันละยา
อะไรอะกะสมา
ละกัตมา มัลเท
เฮ
กมุตตะปะ
เฮ
ตันละยา ละกัตมา จันตะละตะละเมริสตี เฮ
เฮ
เฮ โฮ ขอหน้าขอหน้าขอหน้าเอ๊ะขอหน้าให้ฉันขอหน้าขอหน้าขอจ้าขอหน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 ้าให้ฉันหน้าก็โทษอะไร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 เดี๋ยวฮะ ทานโทษฮะเป็นอะไรคุณจังไร
แองนา
ก็คุณแอนนา
เฮียกูได้เปลี่ยนชื่อเลย
พี่เป็นอะไร
เขาเขามาขอไงขอหนักก็ให้เขาสินะ
พี่จะให้เหรอครับ
เออเอาลูกให้
ไม่พี่เป็นเทวรูปจะไม่ให้เทวรูปเขาทำไมเขาบอกให้ยืนนิ่งๆ
ให้ ให้ให้ลูกเทวรูปไปดูเล่นกอง
ไม่ต้องไม่ต้องมาแจกของวัตถุมงคล
อยู่เฉย
พี่ยืนนิ่งๆ
นิ่งๆฮะ
บอกนิ่งๆไง
ทางขาไว้ทางขา
นี่ถ้าเล่นไม่ได้เดี๋ยวให้ป้องหนิ่งเป็นนะ
เฮ้ยกูเป็นกูกูกูเล่นเหมือนกูเล่น
ผมเล่น เพราะเดี๋ยวจะมีนางเอก
เฮ้ยกูเป็น
มานางโกงฮะนางโกงจะมาถอดเสื้อผ้าเช็ดถูเทวรูป
แล้วแล้วเรามานั่งหลังเขาป่ะ
ไม่มีนั่งหลังนะมุกควายคนละมุกกันพี่
ไม่มานั่งหลังอ่ะ
อะ
กูกูมีของ
<laughs> เออนี่มันคนละเดี๋ยวสิมึงก็รอดตีก่อน อะไรอ่ะแต่
ไอ้สัตว์ยังมีหน่อย
อ๋อ อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เอ้าพี่เดี๋ยว
แม่งเอ้ย เหมือนลูกวัวเพิ่งคลอดเลย
เทว เทวรูปต้องมีมงกุฎ ต้องใส่ชฎา โอเคเออมึงแต่งตัวให้เทวรูปไปดีดิ
มึงเล่นกับกูอ่ะมึงลองถามค่าตัวกูก่อนว่ากูได้แค่ไหน
ไม่เป็นไรพี่เราให้ความสุขกับท่านผู้ชม อ่า
ดีดีดีไอ้เชี่ยมึงแห้วเลยมึงหัวแห้วอ่ะตีหลกตีหลกนี่มึงหัวแห้ว
น่ารักน่ารักโอเค
ถ้ากูรู้ว่ากูให้ผมตลกอีกกูให้ตั้งนานเลยไอ้เหี้ย
ยืนนิ่งๆโอเคยืนฮะยืนตั้งท่าโอเคแบกขาแบบท่าเดิมเลยฮะอ่ะสองผัวเมียมาเช็ดถูเทวรูป เฮ มันดิจานีโอเมกบานาจนกานี
เฮ้ ย
นิสเนมินเม วิสเนงเก นิมานีโอ้ ถูหน้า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 เอถูหน้าถูหน้าถูหน้าถู อะไร เอาอีกแล้ว
พอแล้ว
พี่อะไรของพี่นักหนาฮะอะไร
ไอ้สัส
อะไรนักหนาพี่เป็นอะไรนัก
มึงคิดว่าไม่โด่ง
ฮะ
ลงไข่เต็มๆเลยอะ
เทวรูปมีไข่เรียกพี่ไม่ได้แจกไข่
ไม่ได้แจกไข่
นี่เขาก็แบบจะซ้อแบบขี้ไข่ก็มาขัดถูเทวรูปเขาจะเทถูยืนเฉยยืนดีๆแล้วพอนิดนึง
หัวตกเย้า
เอาหัวตกแล้วโอ้ คอสตูมดูนะฮะดูเทวรูปนิดนึงฮะโอเค
ไอ้ท่านจะคุยแม่งเลย เดี๋ยวไล่คุยแม่งเลย
อืม
เท่ดีเท่ดี
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้โป๊งเหน่ง
ฮะ
เดี๋ยวไอ้นี่เยลแล้วมึงเหม็นมึงขี้ฟันเลย
กูถุยน้ำลายใส่ไปเมื่อกี้
อ่ะตั้งท่าดีๆจัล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 เมเรซาตีโอเมเรฮะจัลคาลากีลิสตัลยา
เอ๊ะ เดีย
ละกะกะมา
ให้สมา
มันเท
เฮ้เฮ้เฮ้
ตะปะ ตัลยาละกะกะมา
บาชามา
เดลตาลตัลเมริซาต
เฮ้เซ
ี ถูน่ะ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 เอถูน่ะให้ฉันถูน่ะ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 เอถู
ดูนะ
โอ้โอ้โอ้
อ้าวถูน่ะถูน่ะถูน่ะ
เดี๋ยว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 
เอาอีกแล้ว
ไอ้สักเอ้ย แม่งไม่คิดถึงหัวอกกูมั่ง
อะไรกัน
แค่ผ้าธรรมดากูก็ไม่ว่าแม่งผูกปมให้ปิ้นเลย
อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง Like Comedy นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม โอ้โห ติดตามกันเป็นนานๆ ของฮาๆยังมีอีกเพียบ
เพราะความสนุกและความฮาต้อง Right Comedy ค่ะ กดสับตะไคร้กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ